ย้อนรอยบาบายาก้า หญิงชราขี่ครกบิน ที่เป็นฝันร้ายของเด็กๆของชาวสกาวิก เมื่อพูดถึงเรื่องราวของบาบายาก้า เชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นคอหนังโรงคงจะนึกถึงฉายาของจอห์นวิก ว่าแต่เคยสงสัยกันไหมว่าเรื่องราวของบาบายาก้านั้นแท้จริงแล้วเป็นอย่างไร บาบายาก้าเป็นเรื่องเล่าของเหล่าแม่มดในกลุ่มประเทศสกาวิก อย่างรัสเซียหรือบัลแกเรีย มีลักษณะเด่นที่รู้จักกันในฐานะของหญิงชรารูปร่างผอม มีฟันเหล็ก จมูกยาว และเดินทางด้วยการขี่ครกบินได้ เชื่อว่าบาบายาก้านั้นมาจากคำว่าบาบาที่แปลว่าหญิงชรา หรือคุณยาย คุณย่า ผสมกับคำว่ายากา ที่แปลว่าชั่วร้ายและงู ดังนั้นหากจะแปลตรงๆ บาบายาก้านั้นก็คงจะหมายถึงคุณยายงู หรือคุณยายผู้ชั่วร้ายนั่นเอง ในเรื่องเล่าที่เธอเป็นคนดี บาบายาก้ามักจะรับหน้าที่เป็นตัวละครที่มอบภารกิจให้ตัวเอกทำอะไรบางอย่าง และจะให้รางวัลกับพวกเขาหากภารกิจนั้นจบลงด้วยดี และในเรื่องเล่าที่เธอเป็นผู้ชั่วร้าย บาบายาก้ามักจะถูกบรรยายว่าจะลักพาตัวเด็ก หรือลักลูกๆมาจากพ่อแม่เพื่อนำไปกินเนื้อและใช้เป็นยาอายุวัฒนะ คงจะไม่ใช่เรื่องผิดนักที่จะบอกว่าบาบายาก้านั้นทำหน้าที่คล้ายกับแม่มดในวัฒนธรรมอื่นๆของโลก และการที่เธอจะเป็นคนดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการเล่าเรื่องและความเชื่อของแต่ละพื้นที่ น่าเสียดายที่เช่นเดียวกับเรื่องเล่าส่วนมากในสมัยนั้น เรื่องราวด้านที่ไม่ดีของบาบายาก้ามักจะเป็นเรื่องที่น่าจดจำของผู้คนมากกว่าเรื่องราวที่ดี โดยส่วนมากเรื่องเล่าของบาบายาก้าจะบอกว่าเธอคือหญิงชราที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหรือกระท่อมกลางป่า บ้างก็ว่าเพื่อปกป้องน้ำพุแห่งชีวิต หรือบ้างก็เพื่อหลีกเลี่ยงจากผู้คน พวกเธอมีทั้งเรื่องเล่าที่บอกว่าพวกเธอเป็นคนดี และเรื่องเล่าที่บอกว่าเธอเป็นตัวละครที่ชั่วร้าย แต่ถึงอย่างนั้นพวกเธอก็ไม่ค่อยทำร้ายใครก่อนโดยไม่มีเหตุผล เว้นแต่ก็เพียงคนที่เป็นเหยื่อของเธอก็เท่านั้น